ที่ญี่ปุ่นมีไข่แดงประหลาดที่เมื่อกระเทาะเปลือกออกมาไข่แดงกลับเป็นสีขาวเหมือนไข่ขาว ไข่นี้มีชื่อว่ายูคิโมโมะหรือแปลตรงตัวว่าพีชหิมะ เป็นผลงานของเกษตรกรจากจังหวัดโอกายามะที่พัฒนาสูตรอาหารไก่พิเศษ โดยผสมแป้งข้าวโพด และอาหารที่ไม่มีสารแคโรทีนอยด์ซึ่งเป็นสารที่ทำให้ไข่แดงมีสีเหลืองหรือส้ม เมื่อไก่กินอาหารสูตรนี้ไข่แดงที่ออกมาจึงมีสีขาวล้วนจนหลายคนตกใจคิดว่าเป็นไข่ปลอมหรือไข่เสื่อม แต่จริงๆ แล้วไข่แดงสีขาวนี้ปลอดภัยรับประทานได้ตามปกติ และมีรสชาติคล้ายไข่ทั่วไป นอกจากนี้ไข่แดงสีขาวยังได้รับความนิยมมากในร้านอาหารหรู เพราะสามารถใช้ตกแต่งจานให้สีสันแปลกใหม่ดึงดูดลูกค้า และถือเป็นของหายากที่ขายได้ราคาสูง นี่คือตัวอย่างความคิดสร้างสรรค์ในการเลี้ยงไก่ของญี่ปุ่นที่ทำให้โลกตื่นตาตื่นใจอีกครั้ง